สวัสดีค่ะ หนิงสไลด์ฉัดค่ะ เบลล่าค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสิคะ สวัสดีสิคะ นี่ อย่างเงี้ยแหละค่ะ คนเป็นแม่นะคะ ก็อดห่วงลูกไม่ได้ กลัวลูกจะติดเชื้อโรคค่ะ หนิงเองก็เคยเป็นเหมือนกันนะคะ เบลล่าป่วยทีไรเนี่ย หนิงก็เหมือนป่วยด้วยทุกทีค่ะ แต่วันนี้หนิงไม่ห่วงแล้วค่ะ เพราะว่ามั่นใจว่าลูกมีภูมิคุ้มกันที่ดี เลยกล้าปล่อยเขาเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะสำหรับหนิงแล้ว ภูมิคุ้มกันและพัฒนาการด้านสมองของลูกต้องไปด้วยกันค่ะ นี่ดอกอะไรคะ
ลีลาวดีค่ะ
การเลือกนมอย่างถูกวิธีก็ช่วยได้เยอะค่ะ หนิงจะอ่านฉลากก่อนซื้ออย่างละเอียด อย่างนมของเบลล่าก็จะมี ดี เอช เอ เอ อาร์ เอ โอเมก้า และที่สำคัญต้องมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ ถึงดูแลไม่ได้ตลอดเวลา หนิงก็ไม่ห่วงแล้วค่ะ ยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่ม อ่านฉลากก่อนซื้อ แล้วจะเห็นว่าแตกต่างค่ะ
แย่ทำ
บ๊ายบายค่ะ
นำ ค่ะ
อ๋อเหรอคะไม่เป็นไรค่ะ
อยากรู้วิธีสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อการเรียนรู้ของลูก โทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 ห้า